สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์พลุแตกนะครับผมเอ้ามาถึงประเด็นร้อนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของราคาของในตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่น้ำเต้าปูปลาผลไม้หอยแครงแมงภู่แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มสร้างความลำบากใจกับประชาชนอย่างมากครับวันนี้ผมได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาแก้ไขวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนนะครับชนิดว่าประชาชนไม่ตั้งตัวกันเลยนะวันนี้ครับผมอยู่กับศาสตราจารย์ดรสะสมบุญอุดหนุนจุนเจือเอื้อประชาสงเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์ระดับประเทศสวัสดีครับอาจารย์สะสมบุญครับ สวัสดีป่ะครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ เอาละครับนี่คือศาสตราจารย์ดรสะสมบุญนะครับเอาไปว่าเดี๋ยวผมช่วยอาจารย์พูดด้วยนะฮะดีไหมครับดีไหมฮะ ดีใช่ไหมฮะ
ดีครับ
ดีนะครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อขอบคุณนะครับ ยังไงครับอาจารย์ต้องการทราบว่าเราจะผ่านวิกฤตหมูเห็ดเป็ดไก่น้ำเต้าปูปลาของขึ้นราคาแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มได้อย่างไรครับ ไม่น่าแก้ได้ ไม่มีทาง ไม่รู้
มัน
ต้องไงฮะเริ่ม
เริ่มจาก
อ๋อ จากเริ่มจากพวกเราหรือเปล่าฮะ ผู้บริโภคป่ะฮะ
ผู้
ป่วย
ผู้บริโภคครับ
ผู้บริโภคนะครับผมเอาละครับทีนี้ เรื่องนี้เราจะแก้ไงก่อนครับไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่น้ำมันปาล์มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มผลไม้หรือว่าพวกหอยแครงแมงภู่เราจะเริ่มจากไหนก่อนดีครับ อาหาร อันไหนดี
อันดับแรก
อันดับแรกนะครับ เริ่ม
เราต้องแก้ไขจากแม่
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
โอ้ คนนึงก็พูดเร็วมากเลยอ่ะแปลมือก็แปลไม่ทันแล้วคนนึงก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกไอ้คนนึงก็พูดช้ามากเลยติดไอนั่นแหละ
ผม
ไม่ต้องบอกผมแหละ บังคับลองบังคับลิ้นสิ
รอผม
บังคับสิ
ลองแล้วครับผม
พูดได้นี่ ลองสวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ
นั่นไงก็ทำได้
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผม ติดอ่างตั้งแต่เด็กขอบคุณ
นี่ไงมันต้องหัดมันต้องลองไหนคุณลองทำสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาแบบพอดีพอดีอะค่ะมันเร็วไปอะค่ะ
สวัสดีครับ
เอาพอดีพอดีอย่างนี้ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ ได้ไหมฮะ
เหมือนคุณล้อเล่น เหมือนคุณล้อเล่นอยู่ค่ะ
สะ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 โอ้สะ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 
นี่บอกแล้ว
โอ้โอ้
ติดอ่างแทนเหรอ คนหนึ่งเคยพูดเร็วก็ติดอ่างคนหนึ่งเคยติดอ่างก็พูดเร็วไม่ต้องฟังแล้วค่ะวันนี้ก็ขอจบข่าวแค่นี้ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สะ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  สวัสดีครับ